สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมี่จะพามาดูนะคะ ว่าบัญชีขาวกับบัญชีเขียวสามบรรทัด เวลาเราเอาไปยืนยันนะคะ มันแตกต่างกันยังไงอ่ะวันนี้นะคะเพจมี่โดนนะคะ ให้ยืนยันนะ อันนี้เป็นบัญชีขาวนะคะทุกคนจะเห็นนะว่า ไม่มีการยืนยันอะไรเลยนะคะ บัญชีขาวเวลาเราไปส่งร้องแย้งเขาจะขึ้นยังไงนะคะ นี่นะคะ เพจนี้โดนนะคะ เพจวิตามินเซรั่มสลายฝ้า 688 นะคะ ให้เรากดตรงดูรายละเอียดเลย ถ้าบัญชีขาวนะคะ เขาจะให้เรายืนยันตัวตนก่อนเห็นไหมคะ แล้วปุ่มตรงที่เราทำได้เนี่ย มันจะทึบเลยนะคะ เขาจะไม่ให้เรากดเลย เราต้องยืนยันก่อนนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวมี่พามาดูบัญชีเขียว อันนี้คือบัญชีเขียวนะคะ บัญชีเขียว3บรรทัดนะคะ บัญชีนี้จะเป็นบัญชีที่ยืนยันระบบสูงสุดของ Facebook เลยนะคะ ก็คือมีความแข็งแรงมาก ยืนยันขั้นสุดละนะคะ เวลาจะเอาไปส่งร้องแย้งเพจ ร้องแย้ง Business นะคะ แนะนำให้ใช้บัญชีเขียว3บรรทัดไปส่งนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ไปดูเพจที่มี่โดนกันนะคะนี่นะคะ เพจตัวเดียวกันนะคะกับบัญชีขาวเมื่อกี้เนาะก็คือวิตามินเซรั่มสลายฝ้า688นะคะ กดดูรายละเอียดเลย เห็นไหมคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ บัญชีเขียว3บรรทัดเห็นไหมมันไม่มีให้ยืนยันตัวตนมันส่งร้องแย้งได้เลยนะคะ แล้วส่งร้องแย้งแล้วจะได้ไวแล้วมีโอกาสได้คืนสูงมากนะคะ เพราะว่าเป็นบัญชีที่ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นสุดอ่ะเดี๋ยวเปิดอีกบัญชีหนึ่งให้ดูเนาะ นี่คือบัญชีเขียวนะคะ บัญชีเขียว3บรรทัดยืนยันตัวตนสูงสุดแล้ว นี่คือบัญชีขาวนะคะ ไม่มีการยืนยันตัวตน เวลาเอาไปส่งร้องแย้งเห็นไหมคะ เพจเดียวกันนะคะ วิตามิน688วิตามิน688นี่นะคะ เอาไปส่งร้องแย้งวิตามิน688เหมือนกันนี่นะคะ บัญชีขาวต้องยืนยันตัวตนก่อนนะคะ มากดส่งให้ตรวจสอบเลยไม่ได้นะคะ แต่บัญชีเขียวเห็นไหมคะ ส่งตรวจสอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะคะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่เพจโดนนะคะ หรือบัญชีโดนนะคะ ก็ให้ใช้บัญชีเขียว3บรรทัดเป็นคนส่งร้องแย้งแทนนะคะ โอกาสได้คืนสูงมากๆนะคะ